ที่ special นิดนึงเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งตอนนี้เอเชียทีคค่ะวันเสาร์เขาจะมีจุดพลุช่วงประมาณทุ่ม9นาที เอ๊ะอุ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เหมือนจะเป็นโซน Star Wars นะทุกคนเข้าไปดูกัน มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแพทอีกแล้วนะคะ กับช่อง Enjoy with Pat Channel วันนี้นะคะแพทพาทุกคนออกมาเที่ยวที่เอเชียทีคเพราะว่าเขามีงาน Disney Village นะคะ วันนี้ที่แพทมาถ่ายอ่ะคือมันใกล้จะจบงานแล้ว เพราะว่าเขามีงานตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว แต่ว่า อันนี้แพทมาถ่ายช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาแล้ว แล้วก็เขาจะมีงานไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ก็พอมีโอกาสก็เลยแบบแวะมานิดนึงเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง แต่ว่าเหมือนเขาจะให้เราเนี่ยเข้าไปชมแบบฟรีๆเลยนะ 8 โซนเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันข้างในนะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเนาะว่าเขามีอะไรให้เราได้ดูบ้าง และที่ special นิดนึงเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งตอนนี้เอเชียทีคค่ะวันเสาร์เขาจะมีจุดพลุช่วงประมาณทุ่ม9นาที วันนี้แพทก็เลยจะมาดูที่เขาโชว์พลุด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูค่ะว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะไปเลยจ้า
Okay.
ทุกคนคะอันนี้จะเป็นโซนแรกเนาะของซอยที่1คือแพทน่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็น โชว์เกี่ยวกับอะไร ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าเขามีอะไรให้เราดูน่าจะเกี่ยวกับมิคกี้เมาส์มั้ง
Okay.
ทุกคนคะอันเนี้ยมันจะเหมือนโซนที่แบบให้เราไว้ถ่ายรูปได้นะเหมือนเป็นพวกแบบ กราฟิกข้างในนี้เนาะ
Okay.
ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ว่าเขามีอะไรกันข้างในอีกบ้าง
Okay.
รางรถไฟ สายแอนิเมชัน อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเขาบอกว่า Steamboat คือฉายครั้งแรกที่โรงละครโคโลนีในนิวยอร์กนะคะ
Wow.
นี่ Snow White อันนี้ พินอคคิโอ คือเหมือนเขาให้เราจับได้พี่แบงค์ อันนี้ Lion King
Okay.
เนี่ยคือเด็กๆน่าจะชอบนะอะไรอย่างเงี้ยคือผู้ใหญ่ยังชอบเลยฉะนั้นเด็กๆต้องชอบแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้มานะคือต้องรีบมาแล้วแหละ
Okay.
อ๋อ Up Up น่ารัก อันนี้ Inside Out เอ๊ะอุ๊ยน่ารักอ่ะ ต้องมาให้ได้นะทุกคน อันนี้ Turning Red
Wow.
อุ๊ยแต่อันนี้เรายังไม่เคยดูเลยเนาะ เอ้ยหรือเคยดูไปแล้วนะ เนี่ยที่เขาชอบแบบ ฮิตถ่ายรูปกัน ซูโทเปีย ทุกคนคะคือในงานของดิสนีย์ที่เอเชียทีคนี่ เขาจะมีแค่ 8 โซนที่เหมือนจะให้เข้าฟรี
Okay.
แต่ว่าจะมีอีก 4 โซนที่เหมือนเราจะต้องเสียค่าบัตรเนาะแต่นี้ แพทอะไม่ได้เสียค่าบัตรไปนะ เพราะว่าแพทอะดูแต่โซนที่ว่าเขาให้เข้าฟรีเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากจะดูที่แบบ
Okay.
Exclusive นิดนึงนะ ก็มาซื้อบัตรที่หน้างานเขาได้นะคะ เหมือนหน้าบูธเขาอะค่ะ ประมาณนี้ ราคาบัตรอะแพทไม่แน่ใจว่า มันเท่าไหร่ แอบดูนิดนึง มีหลายราคานะคะ ยังไงก็ถ้าใครมาแล้วอยากจะเข้าไปดูที่แบบมันไอ้นี่นิดนึงก็มาซื้อบัตรได้เนาะ
Okay.
เดี๋ยวเราดูแบบรอบๆนอกเอา นอกจากนี้นะคะ ที่เอเชียทีคอะเขามีแบบพวกร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบเดินเหนื่อยๆก็แบบพักกินได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาช่วงเย็นๆนะแบบเพราะว่าเขาจะแบบเริ่มแบบเปิดไฟอย่างเงี้ยมันสวย ถ้ามาช่วงนี้ก็จะแบบร้อนๆหน่อย
Okay.
เดี๋ยวอันนี้เหมือนจะเป็นโซน Star Wars นะทุกคนจะเข้าไปดูกัน
Okay.
เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนให้เราแบบเหมือนจำลองขับยานอวกาศอะ เหมือนใช้จอยใช้อะไรอย่างนี้เหมือนกัน เดี๋ยวไปที่อื่นต่อเนาะ ทุกคนอันเนี้ยคือสวนดอกไม้เนาะของเจ้าหญิงโซนเจ้าหญิงซึ่งอันเนี้ยต้องเสีย
Okay.
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย299แต่ว่าอย่างที่บอกแพทจะดูอีก8โซนที่เหลือแต่คือซึ่ง4โซนเนี่ยจะมีพวกเจ้าหญิงพิกซ่าแล้วก็ marvel แล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งนี่แหละแพทเดี๋ยวแพทจะขึ้นไปให้นะว่ามีโซนอะไรบ้างที่เข้าแล้วเสียตังค์กับฟรีนะเดี๋ยวแพทจะขึ้นไปให้ดูแพทจำไม่ได้เหมือนกัน
Okay.
คือที่เอเชียทีคอะเขาจะมีร้านค้าต่างๆด้วยเนาะแต่ว่า อาจจะแบบไม่ได้มีเยอะแต่ว่าก็มีอะไรที่ให้เราจะพอได้เดินช้อปปิ้งกันอยู่บ้างนะคะ เฮ้ยเจ๋งอะ ทุกคน แต่เหมือนอ๋อเหมือนน่าจะเสียตังค์เหมือนกัน อ๋อ โซนนี้นะทุกคน Ant-Man Wasp เนาะ Quantumania เข้าฟรี คือซึ่งเขาจะเหมือนให้เราอะค่ะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วจุดเนี้ยคนที่จะถ่ายรูปให้เราดูอะเขาจะมองเห็นเหมือนเราตัวเล็กๆประมาณนี้ของโซนนี้ค่ะ
Okay.
อันนี้นะทุกคนก็คือจะเป็นโซน Marvel ที่แพทบอกว่ามันเสียตังค์แต่เราจะดูแค่ข้างนอกเนาะ
Okay.
อันนี้นะคะก็จะเป็น ฝั่งริมน้ำนะคะทุกคน เรือที่ทุกคนเห็นอยู่อันนี้คือเหมือนเขาจะเป็นแบบบุฟเฟ่นานาชาติอะถ้าใครสนใจอยากจะแบบนั่งกินอาหารบุฟเฟ่นานาชาติแล้วแบบนั่งบนเรือก็ ลองเข้าไปดูในเพจ Facebook ได้นะคะแบบมันเยอะมากๆเลยเพราะมันมีหลายบริษัท
Okay.
แล้วก็เนี้ยมันจะเป็นท่าเรือด้วย คือ เราสามารถข้ามไปฝั่งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนจะข้ามไปฝั่งไอคอนสยามได้นะ อันนี้ก็จะเป็น อีกโซนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวกับพวกเจ้าหญิง ดิสนีย์ทั้งหลายเนาะ เฮ้ยเหมือนเขากดปุ่มได้เหรอพี่แบงค์ อ๋อ อันนี้จะเป็นมัวน่านะคะ ไม่แน่ใจเรื่องอะไร อันนี้ เมริด้า แพทก็จำเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่หมดทุกคนแล้วเนี่ย มันเยอะจัด
Okay.
ก็คือโซนเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมเจ้าหญิงของดิสนีย์ทั้งหมดนะคะ มีแบบเยอะมาก
Okay.
อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นตู้สติกเกอร์ ถ้าแบบใครอยากจะแบบถ่ายรูปแล้วแบบอยากมีกรอบรูปของดิสนีย์อะไรเนาะก็มาถ่ายกันได้นะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นในเนี่ยพี่แบงค์เหมือนถ้าเรากดปุ่มอะไรก็จะเป็นแบบ ทุกคนอันเนี้ยก็คือเหมือนเขาจะมีปุ่มด้านข้าง คือถ้าเรากดอะไรใช่ไหม มันก็จะแบบเป็นใช่แบบเป็นรูปเจ้าหญิงออกมา
Okay.
อ๋อ นี่ไง อันนี้เขาก็จะแบบจัดมุมนะทุกคน เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน Little Mermaid อันนี้ทางเข้าอันนี้ มีน้องเขามาเล่นไวโอลินด้วยนะคะ ตรงนี้
Wow.
เพราะนะ เก่งมากๆเลย
Okay.
ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อ อุ๊ย พี่แบงค์โอ้ยพลาดเลย เสียใจอ่ะ ทุกคนคะ อันนี้เราอยู่ตรงโกดัง4จะเป็นเหมือนโซนสุดท้ายเนาะที่จะติดกับชิงช้า น่ารัก
Okay.
Disney 100 Village น่ารักมากๆ เดี๋ยวตรงนั้น Frozen คิดว่าจะเสียตังค์แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างหน้าเขาก่อนละกันเนาะ
Okay.
อ๋อ ความหมายคือเหมือนเราขึ้นไม่ได้แต่ว่าชั้นที่เขาจะแสดงอ่ะ เขาน่าจะปิดโซน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างในกัน อันนี้นะคะ หลังจากที่เราขึ้นบันไดมาเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นแบบโซนถ่ายรูป
Okay.
นี่ตรงนี้ ส่วนทางที่เราจะเข้าไปดูงานก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือเสียเงินเข้า แต่ว่าเราแค่ดูโซนรอบๆพอเนาะ
Okay.
ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูข้างในก็ซื้อบัตรได้ข้างหน้าโกดังสีเมื่อกี้ค่ะ เขามีบัตรขายอยู่ แต่เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อ ตรงข้างล่าง Frozen ข้างในเมื่อกี้ทุกคนเขาจะมีพวกของดิสนีย์จำหน่ายด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะดูได้นะ
Okay.
นี่ วีน่ารัก พวกหมอนกระเป๋าอะไรมีหมดเลยอ่ะ คือเหมือนเขา collab กับคอเซ็ตอะค่ะ คนคะอันนี้คือจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะที่เอเชียทีคเขาจะมีอยู่แล้ว ก็จะเป็น ชิงช้า
Okay.
เก๋นะ ใครจะมากับแฟนหรือมากับครอบครัวนะคะ ก็ได้แต่ว่าแพทจำราคาไม่ได้แล้วว่าเขาคิดราคาต่อคนคนละเท่าไหร่นะ ด้านข้างของชิงช้าก็จะเป็นเหมือน ไม่ชัวร์เลยเพราะว่าไม่ได้มานานมากละเหมือนเขาเป็นไอ้เนี่ยพี่แบงค์เหมือนรถให้เราห้อยนั่งลงมา
Okay.
Disney メロディー。ディスティメロディー。
มาแล้ว ทุกคนคะเมื่อกี้ก็เป็นพลุนะ ชุดที่แบบว่าเรารอกันตั้งแต่4 โมง5 โมงเนาะแล้วฝนก็ตกหนักมาก คือสวยสมกับที่รอนะคะ ถ้าใครที่จะแวะมาดูนะคะ ก็มาทุกวันเสาร์ได้นะคะ ที่เอเชียทีคทุ่ม9 นาทีนะเขามีงานจุดพลุให้ดูเนี่ย จนถึงปลายปีเลย แต่ว่าส่วนดิสนีย์นะคะ หมดวันที่ 31 กรกฎาคมใครที่ยังไม่ได้มานะคะ ก็ลองแวะมาดูได้นะคะ แบบว่าน่ารักน่ารักกระปุกกระปิกไปหมดเลยเนาะ สำหรับ EP นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว EP หน้ามาดูกันเนาะว่าแพทจะพาทุกคนเนี่ยไปที่ไหนอีกนะคะ สำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย